ดีๆเป็นปิดพัดลมตัวเอง
ออกัสวันนี้ไปไหนครับ
ไปวัดครับ
ไปทำบุญใช่ไหมครับ รวมญาตินะ จันลือชัยโมราราช
โอ้สวยจังเลยบ้านหลังนี้น่ะ
ไหนตา
โอ้เลี้ยวประมาณแล้ว
ตาบินไปแล้ว
กำแพงสวยแท้
ถึงแล้วครับ วัดป่าโสธิผล วัดกลางบ้านโนนผู้ ทางเข้าบรรยากาศ ต้นไม้เยอะมากครับดูดิ เมน อันนี้จะเป็น เจดีย์ของ พระ
เฮ้ยหออีหลี เอ้าจอดใจโอ้ จอดทาง
ออกัสว่าอะไรนะเมื่อกี้ วัดอะไรนะ วัดที่คุณเคยใช่ไหมครับทำดีๆลูกไปอ่ะช่วยกัน
มันมันจริง มันทำจริงเนี่ย ทำไมแม่ไม่ได้
เอาโทษเอาหม้ออยู่ไหม เอาหม้อ
โอ้ ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
อะไรนี่เหรอ
อ่าช่วยงานนะลูกดีมากครับ ไป มาเอาอุปกรณ์นะครับ หักข้างบนนะลูกหักเหมือนนะจิ๋มอ่ะเออ อันนี้ผ่าแตงไทย เพื่อจะทำของหวานรวมมิตรนะครับ
น่าอร่อย
น่าอร่อยเหรอ
เอาช้อนก็ช้อนช้อนให้นานหนึ่งไป ช้อนเด้อสองอันก็ได้
เออไป
ช้อน
เอามาควานไส้
สั้นๆเด้อ สองอัน
เฮ้ยมาขุดด้วย
เออขูดเนี่ย
อ่ะอ่ะทำ
ขูดเอาเม็ดออก
ควานเอาไส้ออก
ค่อยๆควานเด้อควาน
เอาเอาเอารองไว้ตรงนี้ลูกจะได้ไม่เปื้อน เออนะทำแบบนั้นจิ๋ม
เออควานเอาเม็ดออก เอาเนื้อเด้อ มันเมื่อก็รู้ไปเด้อมันมา
เออ
เออใช่
ใช่ครับ เออคว้าลงไปเลย
ค่อยๆควาน
เออ เอามือเอาช้อนตักลงไปเลย
นี่จ้านี่ นี่นะควานนี่
คว้าลงไปเลยลุงไม่ต้องกลัวมันเจ็บ เออ ลงไปเลย ตักลงไปเลย เออ นั่นแหละ เออ เอาเม็ดลงตรงถาด ถูกต้องครับ อันนี้บรรยากาศในวัด คนเตรียมอาหารถวายพระ ส่วนเด็กๆ เตรียมของใส่บาตร ลาบป่า
เพื่อนเนี่ย ของแซ่บ
ลาบปลาดุก
ของหวานยังไม่ได้แล้ว
อันนี้บรรยากาศก่อนถวายนะครับ ต้นใส่บาตร นี่ก็อาหารเตรียมถวายพระ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
อันนี้คืออะไรคะ <laughs> คือไข่
ไข่ปีก
ไข่ปิ้งเหรอคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมันมันมันเค็มเค็ม นัวๆค่ะ
เอาไปแจกญาติครับ แจกไข่ครับ แจกไข่ อันนี้อะไรคะ
มะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วง
สองหนุ่มเกาหลี อันนี้บุฟเฟ่ หลังจากทำบุญแล้วก็ รับประทานอาหารเช้า ไก่ย่าง ปลานึ่ง
สมัยนี้อย่าไปปลูกยากเป้าเอ้ย ต้นละสามต้นห้ามะพร้าวซื้อมาออกมากมาเลย
แกงหวาย
มันตั้งอยู่ท่านกินเลย
ไปไป
จักแล้วมันจะกินได้แดด
เดี๋ยวตามไป เอากิ๊กกินของหวานแล้ว
ต้องกินของหวานก่อนเลย
มัน บ่มันสิ
มันสะดวกอ่ะ
มันสิหมดมันสิหมดกินไว้ก่อน
<laughs> ของแซ่บวะ ครับ
จักรจันทร์
อันไหนไหนอ๋อจักรยานรอบข้างเหมือนที่บ้านเราเลยเนาะ
นกข้าบ
ชอบไหมครับ กินข้าวหิวยัง มากินข้าวมา
ยัง
ยัง ยังแต่รูปท้องแปลว่า
แต่หนูอยากเล่นน้ำ
โอ้แล้วค่อยไปเล่นอยู่บ้านนะ
บ้านบ้านผู้จิน
ครับ
ครับ ถุงมือเลยไหม ถุงมือเลยไหม เอาพี่เอาดาว
เอากัดมันมีไก่ย่างอ่ะลูก
เอาดาวหรือเหนียวดาวด้วยไหม
ไก่ย่างอยู่ทางนู้นน่ะลูกไหม
ข้าวเหนียวอย่างเดียวเหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เอาเลยอ่ะ
นี่นี่กัดนี่ นี่ไงไก่ย่าง ครับ พอลูกสาม รีพิงรอก่อนลูก ศาลาที่พักอาพาธหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต สองสี่เก้าสอง ไปไหว้วันพระบุรุษครับ เจดีย์เก็บอัฐิหลวงปู่ผู้หลวงปู่กว่า ฝั่งนี้เป็น ที่เก็บอัฐิของบรรพบุรุษโมราราชและจันลือชัย
สามีเข้าโรงพยาบาลด่วนเลยได้ไปนั่งนอนเฝ้าเพื่อน
ปีที่แล้วเหรอครับ
เออ มาดู
พี่เล็กไปอยู่แล้วบ่ม้วน
ขึ้นฮอดใหม่เนาะ พอใหม่อยู่ปืนฉีดน้ำไล่ เมื่อนี้ก็เป็นนายกปีเนาะ
<laughs>
ค่ะ
ยังไงพี่เฟียสก็ยังไม่โดน พี่เฟียสก็ยังไม่โดนอ่ะพี่เล็ก
ผู้สาวเดินหา และไม่ยอมห่างไม่แต่กระสอบเดียวก็ยังจบก็ติดทุกมือเนี่ย
โอ้จะทางใดมา
อ๋อถาดถาดไข่ถาดไข่ให้ตั้งให้ตั้ง ถาดไข่ปิ้งไงให้ตั้ง
เสิร์ฟกล้าหน้าบานแรง
บานเลย
นี่แหละ
แล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ เลยอ่ะนั่นแหละทำเหมือนทำเหมือนคนอื่นนะลูกอ่ะไปลูกไป อ่ะไปลูกไป
นั่งลงนั่งลงนั่ง
คนละนิดละนิดนะลูกนะจะได้พอ
โอ้ยเขาเหลือเป็นถึงนะ
อ่ะเพิ่นมาเอานี่
มันมีทานขัน
บอ เอาก็เดินไปเลยลูกเดินไป
ครับผม ครับผม
<laughs>
เอาไปตื้มบ่อ๋อ เอาไปตื้ม
เอากัดมา น้ำมีไหมน่ะน้ำเนี่ยเออ ขอบคุณครับเดี๋ยวลูก ครับอ่ะอากัดมารถแม่ด้วย อวยพรให้แม่ด้วยเออ รู้สึกมีความแข็งแรงนะลูกอ่าเอาไปเอาขันไปวางไว้นู่นหรือไปคนอื่นจะได้ใช้นะครับ วางไว้ตรงขันไอ้นั่นแหละจุดเริ่มต้นนะลูกสตาร์ทอ่ะ
อ๋อแม่ขันนะบริใช้นะ เราจะไปรถกับลูกเออให้รถก่อนเขาต่อแถวแล้ว
แอม
เปียกเท้าหมดเลย
เห็นไหมครับ เอากันแม่เอาเสื้อมาให้อยู่
รุ่นใหม่ไม่มีแต่นั้นแล้ว
เอานั่งลงแม่อันนี้เล็กนะนั่งแหละแค่ล้มเนี่ย เข้าแล้วนั่งแม่
<laughs> เท่าแล้ว <laughs> ไว้ยักนางเลยวะ <laughs>
ฝนตก
โอ้ตกใจหัวป้าเลย กัดครับ โอ้ยฝนตกฝนตก โอ้โห เย็นเย็นเย็น สาธุ นี่สงน้ำพระ สงกรานต์เราก็ต้องส่งน้ำพระ รวมญาตินะครับ โมราราช <laughs>
นั่ง
<laughs>
เส้นยึดแล้ว อันนี้เทศกาลอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพับรถผ่านแล้วก็ไหว้
เอ้าไม่ใช่สวัสดีป้าป้าเร็ว
ดีนะไม่เป็นยาย
ป้า
โอ้วัยรุ่นขึ้นกระบะท้ายเลยเหรอ โอ้โห เล่นน้ำ เท่มากเลยครับ
หัวแตก
ไปไหนต่อ